สวัสดีครับ อยู่กับช่องเทอดศักดิ์ไปปะ และเพจเทอดศักดิ์แฟนเพจครับ ผู้ติดตาม ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเมื่อนี้ที่พามา ถอดเฟืองท้าย isuzu D-Max 2005 ไดเร็ค จะแบบ
มองว่าหนูมันคือ
เฟืองดอกจอกน้อยแตกครับนี่ แต่ว่าเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ รถติดจม บ่มีบล็อกล่มครับต้อง ใส่วิชาบ้านๆครับ
โอ้โหเก่งเกียร์คักเลยหัวหน้า
โอ้เกียร์ก็เฮ็ดจังได๋ เบิ่งกล้องเห็นบ่ล่ะ ถอดออกเป็นชิ้นๆ แล้ว เฟืองไดหมูใช้ได้
นั่นนั่นไหลเดี๋ยวนะ
จะไหลไปไหนวะเนี่ย ตัวนี้ บินไปฟันหนึ่ง เฟืองใหญ่เฟืองดอกจอก โอ้ย สร้างเคาะอีหลีครับ เคาะอย่างเดียว <laughs> เออจะได้ซื้อบล็อกลมอยู่เลย อ๋อ สอดบ่ได้ครับพี่น้อง สร้างบ้านๆอีหลี ครับ ครับฟังเองซ่อมเอง สร้างบ้านๆ เชื่อว่าเขาอะ จับพลิกหน้าพลิกหลังอยู่ ดูดเซล ทำการถอดออกมาแล้วครับ นี่ครับ แตกเป็นชิ้นๆเลย
บ่มีสิใส่
เฟืองใหญ่ครับ เฟืองใหญ่แตกเลย เฟืองดอกจอกตัวใหญ่ นั่นนะ เฟืองดอกจอกตัวเล็กตัวน้อย นี่ครับ
เก็บเพิ่นเอาป้าให้ เป็นเผือกอิหยังจ้ะ
บอนยังบ่แล้ว <laughs> บอนไม่กันปลูกก็บอนยังบ่
ปลาหาดขึ้นหลาย ฮะ เผือกดำมันคือใบน้ำแหลม
ทุกปืนใช้ได้
เฮ้ย มันใบแหลมเนี่ยนี่
เดี๋ยวจะ ลองไปหาอะไรเบิ่ง
เผือกมันต้องใบมันม่วน
ตัวนี้ครับ มีป่ะ
จ้ะ
ชุด อยู่ที่บ้านมีอยู่ไหม
อันใดมันพังจ้ะนี่สองอันนั่นเตะ
นี่เด้
สามอันนั่นน่ะ อันมันก็สอง
อันนี้ก็แม่น
โอ้
อันนี้ก็ว่านี่ สี่โต ห้าโต
แถวมันหักน่ะ
เออ
อ๋อ
ที่ละสองอันนี้ละผ้าล้อหมุน
อืม
สลักตัวน้อยก็ หัก <laughs> แตกเป็นชิ้นๆเลย ต้องไปเบิ่งอยู่บ้าน
อิหยังมันน่ะ
สลักตัวนี้นะ
โอ้
ใหม่ไปเลย
อืม
นี่แหละรถแต่ว่าพวกล้อฟรีฤดู ตัวนี้ ชิปใหม่
นอนก็รู้อะละ
ล้อฟรีดู
อย่าดิ้นอย่าดิ้นเอาอยู่สักปานนั้นกึกบาทเดียวปั๊บเลย
เออ มันอันนั้นแล้วก็ดิ้นแล้วว่าสั่นเด้
มันสิบิด
รถทุกปาล์มเนาะ
เออ
รถหนักเนาะ ก็ถอด เฟืองท้ายแบบ ก็ต้องรื้อผ้าเบรกครับ ดึงเพลาออกมา ดึงเฟืองท้ายเข้า
ว่าสิเปลี่ยนถังใหม่บ่เปลี่ยน ถังใหญ่พวกนี้ทุนไปปลูกรถ
แม่บ้านจมไว้ครับรถพังดู จมดีดีครับ
ตอนมันกระชากมันพ่อสิหยุดดิ้นได้แล้ว
ถ้ามันจะพังมันก็พัง เฟืองบายศรียังใส่ได้อยู่
น้ำใหม่มาทำ
สบายครับ ยังใช้ได้อีกนาน กับเฟืองเดือยหมู เฟืองเดือยหมูก็สวยอยู่ เฟือง ตัวนี้เป็นเฟือง 10/41 มันรุ่นนี้มันหน่อยเนาะ ออก ออก โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ตอนประกอบครับ
ให้โชคให้ลาภกันนะ เห็นว่ารถห้างน่ะ ก็จะมีเงิน
ฝากกดติดตามช่องเทอดศักดิ์ไปปะกับเพจเทอดศักดิ์แฟนเพจครับ
เอาไว้
มาเร็ว มาเร็ว
มีเพจครับ
มาซอยซ่อมรถนี่
YouTube
มาเบิ่งลาดเลาก่อนบ่
โอเคครับ สวัสดีครับผม